เขาไม่เด็ดหรอก อ่าก็เปิดเปิดเอาบุญบ้านนี้มีแต่บุญบุญบุญและก็บุญ
บุญบุญ
ไก่เอาบุญในเพิ่นน้ำเนาะ
บุญแล้วก็ดวงนะ
เน็ตตามมาไหมเสียงไม่เน็ต ทางบ้าน นะคะ ลงไปแล้ว เรียกตามนั้นหน่อยนะ เมื่อวานอันนี้ไหลเมื่อวาน ลงไปแล้ว เรียกตามนั้นหน่อยนะ เมื่อวานอันนี้ไหลเมื่อวาน
สมหมู
สมหัว
ม่วงก็อยากว่า
เพิ่นบอกว่าสมหัวบรบือมันอร่อยไงเพิ่นก็ขึ้นฮอดน้องเพิ่น
อืมอืม อืม
เขาว่าเขาไม่หอมๆมันตักมาให้อยู่แน่อยู่ดอกมันหนักบ่ไปให้หลายปะนะ
หน้ารถ เมื่อก่อนน่ะนะที่ว่านี่สิไปตามโคกน่ะ ก็หาเงิน
จะส่งมามื้อนี้ก็เมื่อวานก็ส่งมาอีกแล้วมื้อนี้ก็สิฮอด
เด็ก
โอ้ ยายก็บอกมึงฟังบอกว่าอย่าส่งมาหลายหลาย เดี๋ยวจะเอาให้ดอกปูก็ส่งมาอีก เพื่อนๆไปไหนหมดเนาะวันนี้จะเจ็ดโมงแล้ว มีเพื่อนเข้ามาคนเดียว ตัวเองนะคะห้ามคอยก็ปฏิบัติคนอื่นนะคะ
ห้ามได้สิ
ห้ามควัน
ต้องบ่ต้อง
อะไรนะลูก เอาไปวางตัวนู่นทำไมไม่วางข้างบนนั่นน่ะ นั่นน่ะวางตรงนั้นน่ะเดี๋ยวน้ำมันหยดไปหานั่นน่ะวางตรงนี้เออ
เรื่องใบตองอ่ะมีมีหาได้ไหมในสวนมีใบตองไหม ฮะ เหรอทำบุญนี่แหละ ก็เลยว่ามีแหลกคอพันบอ ก็เลยว่ามีอยู่ ก็เลยว่าโอ้คือมีคือ อ่ะ เรื่อยๆก็สิออกมาได้ค่ะมื้อนี้ แล้วมาอ่ะ เรื่อยๆก็สิออกมาได้ค่ะมื้อนี้ แล้วมา
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาถามมันอยู่หรอกเขาก็บอก
เอา
บอก เมื่อยน้ำล้างอยู่ จะส่งมามื้อนี้ก็เมื่อวานก็ส่งมาอีกแล้วมื้อนี้ก็สิฮอด
เด้
โอ้ เจ๊ก็บอกมึงฟังบอกว่าอย่าส่งมาหลายหลาย เดี๋ยวจะเอาให้ดอกปูก็ส่งมาอีกคนจ้า เพิ่นกำลังประกอบอาหารจะไปลงทานนะคะได้บุญได้กุศลด้วยกันเด้อใครรับชม
เอาเสื้อผ้าเราบอกแม่ว่าเอาไปเอาออก
เออ
เอาไว้นี่เป็นหยังวะติ
ไปฝนก็ไปฝนหรอกอาจารย์
เออ
ให้เขามาให้เขามาจังค่อยสิไปเดี๋ยวเขา
หลังบ้านให้ ก็สิว่าจังซั่นจังซี่แม่ยายดวงแล้วส่งมาฮอดอัน บ้านอันบ้านเก่าที่มันเคยอยู่อยู่หมู่บ้านพฤกษาสิบสองนะ ที่เคย
ไปคอไม่
มาใส่ดู
ไปคอไม่เสียบต้นน้ำหลงพี่ออกมาก
อืม อืม
โอ้ยหมู่บ้านสกดียิบไอ้
ไลฟ์ใหม่นะ อันนี้ไลฟ์ไปแล้ว สวัสดีค่ะมารับบุญด้วยกันเด้อวันนี้เด้อเนี่ย การแสดงเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปดูใบตองหลังบ้านกันค่ะ ไปดูสิว่าใช้ได้ไหม บุญกลับบ้านทุกคนค่ะ
อาจารย์ติง
อืม
ได้บุญกลับบ้านทุกคน
เมษาเพิ่นมี รอผ่านอยู่วัดใหม่เด้
เห็นไหมคะคุณพี่
เด้
เมื่อวานนี้ก็จะมาขอใส่ชุด
ดวงแสดงแล้วแสดง
เออ
เมื่อวานนี่เฮาใส่เฮาใส่หลานเนี่ยบักน้อยๆว่างั้นน่ะ บักพ่อมันมา มันถิ่มถุงขาไปแม่นบ่
อืม
บอกว่า
แล้วเมื่อวาน
อืมออกมาอยู่บ้านแล้วบ่
มาแล้วออกมาแล้วไอ้บุญเพิ่นได้มาแล้วเมื่อวานนี้
ลืมแซวมัน
ฮะ
ส่งไปให้อาจารย์แล้ว
บ่ผู้นั้นบ่ให้วะ ผู้นั้นบ่ให้ <laughs> แถมบ่รับโทรศัพท์พร้อม โพดโพดแต่ดอกใจ
เครียดเด้ คือเครียดเด้
จะไปคืนเจียให้เขาเริ่มบาปดิ
เครียดแล้วพอมึงบ่แม่นพ่อกู
อัน บาทที่นี่เอ้ยมันก็แม่นเด้สายเลือดเนาะบาทที่นี่ก็สิเว้าเว้าก็เว้าเนาะ
เออ พอมึงบ่แม่นพ่อกูเด้
ดีไหมอาจารย์ติง ต้ม เอียงป่าที่มันยั่วเนี่ย แม่น้ำโขงไหม
เดี๋ยวเสียถิ่นปลาบึก
โอ้ปลาบึก มันสิว่าลูกผู้นั้นผู้นี้ให้มันก็ส่วนให้มันก็ให้บักบูมมันว่าเขาให้แม่เขามันไม่เกี่ยวมันก็ว่าสิได้หลานก็ได้ บัดนี้ล่ะ
เฮาเอาบุญตัวมัน
เออแม่ประโยง ตรงหลังเอ่อ
สิท่านอยู่ไส
หือ ไป ลืมไป โอ้ยเนาะ การนี้ไม่ไหว
เอาเสื้อผ้าเราออกแน่ฉันเอาเปลวออกเนี่ย
เออ เอาไว้นี่เป็นหยังวะติ
ก็ไปฝนก็ไปฝนดอกอาจารย์ที่
เออ
ให้เขามาให้เขามาจังค่อยสิไปเดี๋ยวเขา รอพากับว่าเห็นหมองรอพาแบบนี้จะได้คั่วล่ะ
อืมคือเก่าแล้ววะติ เป็นยังไง
เริ่มต้นเริ่มต้น
เริ่มต้น นี่จะมีส่วนประกอบ
แล้วสิแก้วอันสารพีสารพามาให้ได้ป่ะเนี่ย
อ่ะ เรื่อยๆก็สิออกมาได้ค่ะมื้อนี้ แล้วมา หนึ่ง เอื้อยโอนมาให้จ้ะแล้ว ขอเบอร์โทรห้ากับบ่ขอเบอร์บัญชี
วิไล วิไลตรงเนี้ยตรงวิไลพาระมันจะมีอีกวิไลหนึ่ง มันมีที่อยู่สามไร่อ่ะเขาจะให้คน
อืมสวยอีหยังเนาะบ่ถึงไม่ได้หลวง
ว่าไงยาย ยายเดี๋ยวเราจะทำผัดไทยให้กินอีกนะ
อืม
เขาว่าเขาไม่หอมๆมันตักมาให้อยู่แน่อยู่ดอกมันหนักบ่ไปให้หลายปะนะ จะไปต้นน้ำ นี่สิบ่โอ้จะคิดอย่างน้ำล้างมีเหล้าอยู่หลายแล้วไปงานแต่ห้องเบา
เอาคือวางกัน
เอาแม่นก็แต่ตัว
เพื่อนมันเพื่อนน้องเพื่อนเจ้ากันอยู่
อันนี้หน่อยก็อันนี้นี่มันหน่อยก็หลาย อันนี้หลายก็อันบ่อันนี้
น้องเพื่อนน้องเพื่อนเจ้าเนี่ยอายุสาม
ไอ้นี่สนุก
ไม่ได้นี่ใส่หน้า
อันแสดงอีกแล้วอันนี้คนจ้า เพิ่นกำลังประกอบอาหารจะไปลงทานนะคะได้บุญได้กุศลด้วยกันเด้อใครรับชมหลังบ้านให้ ทำการแสดง
การเมตตาของวัดเองเนาะ
เอาบุญเอากุศลร่วมกันนะคะเพื่อนๆได้บุญได้กุศลร่วมกันค่ะ
ฉันพกท่องไปว่าเสียไปร้องอยู่วัด เขาเพิ่นเขามา ของวัดใหม่เลยนะเป็นพระที่เพิ่นรอเดี๋ยวเอาไปวัดใหม่ปะ
ในอำเภอมาจากประเทศกาญจนบุรี
มาจาก ท้องผาภูมิเหมือนกันเนาะ
โอ้มาจากท้องผาภูมิ
แหมต้องพาผู้รถก็หลายเปอร์เซ็นต์
แม่แล้วบ้านเพิ่นอยู่ป่า เนี่ย
เออมันก็ไปเว้าได้แล้วที่เว้าได้
บ้านเพิ่นอยู่ป่า ไม่เจอยืดจะบ่ขอมันบ่มีดอกอยู่หลังบ้านมันเหมือนแล้วยายการกินนะไม่ได้อยู่เฮียนไม่ใช่เหลียวแต่ละ
รอลงควันเด้อมึง
การจะไปนี่ได้ยังไง
เนี่ยการชอบสบายไม่ชอบเหนื่อย
อืม
ชอบให้คนเข้าไปพูดว่าคนไทยขี้เกียจ คนไทยไม่ได้ขี้เกียจ
เอา เอาแล้วเราบ่รับปริญญาเอาแล้ว
เรารับได้แล้ว
เอ้ยจากมือใดมันบ่มีมือสิรถว่าติดดอกประเทศไทยนะ เอ้ยจะมันเป็นตะลึกตูนเนาะผักมื้อนี้แม่ ขนาดเพิ่นเลี้ยงให้เฮาเฟ้นให้เฮาแล้วเด้
เอาเท่าที่มี
ก็ยังอันนี้เนาะก็ว่าแล้วก็ได้ ไม่เจอยืดจะบ่ขอมันบ่มีดอกอยู่หลังบ้านมันเหมือนแล้วยายการกินนะมันจะอยู่เฮียนมันยายเหลียวแต่ละ
รอลมควันเด้อมึงเด้อ แล้วเมื่อวาน
อืมออกมาอยู่บ้านแล้วบอก
มาแล้วออกมาแล้วไอ้บุญเพิ่นได้มาแล้วเมื่อวานนี้
ลืมแซวมัน
มันว่าเขาแจ้งมาระบบล่มว่าเธอเขาบ่ได้น่ะ
ให้สักฟองนะ
เออเขาเขาฮู้เขาฮู้เลยเพราะว่าพอเธอเว้าปุ๊บเขากดเขาเขาก็
อยู่ สร้างบุญสร้างกุศลกันวันนี้
กระทะเฮี้ยนข่อยว่าไหมใช่ค่ะ
ฮะ
กระทะเฮี้ยนข่อยตะหลิวเฮี้ยนข่อย
แต่ถ้าซื้อนะกินให้กินซุมื้อซุมื้อยายการ
อืม
เจ้าก็ให้โอ๊ตที่หลังให้ข่อยให้โอ๊ต
เออข้อยก็ให้แล้วข้อยก็อยากให้ข้อยก็เว้าให้ลูกแล้วบัดนี้ลูกมาข้อยเลยว่ามันเป็น